คุณผู้ชมผมมีอะไรจะบอก ไอ้สองคลิปที่ผมไม่ได้พากใช่ปะเพราะผมไอ้เนี่ยจำไม่คลิปที่ผมเอาภาพมาให้ดูได้ปะล่ะนั่นเลยผมลืมกดไอ้นี่ให้มันบันทึกเสียงไว้ เสียงออกนะครับก็ขอโทษด้วยทุกคนโคตรเสียดายเลยคือแบบพากไปสี่สิบนาที แล้วแบบฉันไม่ได้ยินเสียงอ่ะโอ้ปวดหัวเลยอ่ะ ขอโทษเลยก็ขอโทษด้วยแล้วกัน ที่ผ่านมาเลยนะครับก็ขอโทษด้วยแล้วกัน ผมก็เพิ่งไปรู้ตัวว่าจะไปทำไอ้นี่อะไรนะ playlist ให้คลิปมันถูกกันใช่ปะผมก็เลยไปดูอุ้ยไง พอผมก็ไปดูเลยคลิปผมก่อน ผมเพิ่งรู้เนี่ยโอ้โห <laughs> เสียใจว่ะมากเลยทุกคนก็ขอโทษด้วยแล้วกัน มาแล้วเข้าไปในเกมกันเลยเหอะ ทุกคนมันเข้าเกมช้าเกินไปผมก็ต้องออกแล้วเข้า โอเคผมออกแล้วเข้าใหม่เรียบร้อยแต่ผมก็ยังเสียดายกับไอ้คลิปที่ผมไม่ได้พากย์อยู่ดีอะไอ้สองสามคลิปอะ ไม่ถ่ายนานด้วยนะถ้าคลิปสั้นๆน่ะเออถ้าคลิปสั้นๆแบบก็ว่าไปอย่าง แต่เป็นแบบสามสี่สิบนาทีงั้นเราเอายาวๆในคลิปนี้ โอเคทุกคนเรามาเล่นกันต่อเลย ยังเสียดายกับไอ้สองคลิปนี้เมื่อกี้อยู่เลย สองคลิปที่แล้วอยู่เลยมา ครั้งนี้ไม่ได้พลาดแล้วผมไปปรับมาแล้ว <laughs> ก็เสียดายเลยใช่ปะขอแป๊บนึงขอดูให้ชัวร์ก่อนนะครับแป๊บนึงดูแป๊บ เออชัวร์ละชัวร์ละ โอเคมา ไปออกศึกกันเลยไหมรอแป๊บนึงนะ ออกศึกเลยก็ได้แหละนะได้ โหเสียดาย เสียดายไม่หาย โอเค มันก็แล้วไปเถอะไปหนึ่งนะโฆษณาดูเลยโอเคทุกคนผมปรับให้มันไม่ได้ยินเสียงของเกมก็ ก็นิดนึงขอปรับนิดนึง ผมต้องปรับให้มันไม่ได้ยินเสียงเกมเนาะ มาเราไปด่านที่สองถึงฮะ สองขีดห้ากันเถอะ มา บันเลยด่านที่ห้าของ ดวงที่สองดาวดวงที่สองอ่ะเออ มาโดนนี่ไปซะปิ้วปิ้วแล้วปืนฉันไปซะ monster อุ้ย อย่าปิ้วปิ้วปิ้วเนี่ยหัวสุดแล้วในตอนที่นี้นะนะ ปิ้ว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  ปิ้ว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  เป็นไงพวก monster ย่อจ่อจ่อ จ่อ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 หมอมาสิหนอ โอเค อันนี้สักสี่สิบห้าสิบนาทีเลยไหม <laughs> ยาวๆเลย ยาวไปยาวไป อย่าอย่ามาสิ monster ย่าจ่อจ่อจ่อ อย่ากระสุนเอาระเบิดไปกิน นี่ไง อย่าเจียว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  เจียว จิ้ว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 เอ๊ะกอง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  อย่าเพิ่งทำอะไรกองก่อนกองเออจิ้วจิ้วเฮ้ยจ้ะ โอ้มาเยอะเลย เฮ้ยจิ้ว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  เอาระเบิดได้ไปดิ อย่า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 มาสิมา จิ้ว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 โอ้ ลำแสงคอสมิกโอ้โห เอ้ยไม่ไป ไม่สักรอบสิหนุ่มไม่รอบไม่รอบโอ้โห เฮ้ยจ้าจิ้วจิ้ว ไปก่อนแล้ว Nexus Nexus อุลตร้าแมน เออผมไม่ได้พูดคำหยาบนะแต่ชื่อมันอ่านอย่างนี้จริงๆระเบิดไป อู้อู้อู้ซุยซุยซุย จับจับ นี่แน่นี่ก่อนนี่ก่อน โอ้โห ไม่นะ ไปอุลตร้าแสงอุลตร้าแมน ยอกันนึงนะครับ โอเคหลังจากที่เราสู้มานาน ไอตัวเวลยี่สิบ เอส เอส ของเราใกล้ตายแล้ว เวลสามสองก็เหมือนกันจะแย่แล้วทุกคนเอาเปิดไปเออระเบิดไปก่อนระเบิดไปก่อน อุ้ยตายแน่เออเออเออ มามาอย่าเพิ่งตายนะอย่าเพิ่งตายขอร้องอย่าเพิ่งเออ โอ้เกือบแย่ทุกคน ดูดิเมื่อกี้เราเกือบแย่เนี่ย มาสามดาวนะครับ โอเคสามดาวแล้ว เยปปี้โปเล่โปเล่โปเล่เลลี่ อู้ชิ้นส่วน เอส เอส เฮ้ยเราเรียก เอส เอส ตัวนี้ได้ Nexus อุลตร้าแมนเรียกมาเลยครับ มา Nexus อุลตร้าแมน เกลียดชื่อมันจริงๆเลย Nexus อุลตร้าแมนเนี่ย โอเค skin พิเศษทุกคนอาจจะรู้ ได้มาแล้วก็ต้องลองสิ ไอ้ Nexus อุลตร้าแมนเนี่ย มันต้องชื่อมันต้องเป็น Nexus อันตุ้มแมน อันต้าแมนเออ อุลตร้าแมนไม่ใช่อันต้าแมน อะไรอะไร จัสตินอุลตร้าแมน จัสติน เนี่ย Nexus อุลตร้าแมนเราจะไปดูร่างไหนกันดีร่างนี้กันเลย ร่างแดงนี่สีแดงแรงสามเท่า ลองเล่นดู จะลองดู skill ทั้งหมดที่มีเลย skill ที่หนึ่ง skill อะไรโป้งโป้ง เป็นการคล้ายๆสร้าง barrier ก็ต่อยรัวๆ skill สองเนี่ย จะต่อยรัว skill ที่สาม เป็นเหมือนคลื่น คลื่นพลังอะแล้ว skill ที่สี่ล่ะก็จะ โอ้ แล้ว เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ อ๋อลำแสงคอสมิก แสงรอบ โอ้โห แป๊บนึงนะคะทุกคน โอเคทุกคนโทษทีเมื่อกี้พอผมมากวน <laughs> มาลำแสงอุลตร้าแมนอีกรอบโบ๊ะโบ๊ะคือยังไงก็ไม่รู้ชอบ ชอบลำแสงอุลตร้าแมนนะ <laughs> มาใช้ท่านี้โบ้งโบ้งระเบิด โอเค เราดูเสร็จแล้วนะ น่าเปลี่ยนไปปะไม่เปลี่ยนให้เปลี่ยนแค่ชุด ตั้ง skin โอ้โหห้าร้อยเพชร โอ้โหห้าร้อยเพชร โอเคลองไปลองเล่นตัวอื่นของเรามั่ง นะ ไม่ใช่ตัวอะไรหรอก ตัวที่เรามีแล้วเนี่ย เอาตัวอะไรดี ตัวนี้เหมียว มาลองเล่นดูมัน แมวหรือสิงโตก็ไม่รู้แฮะ มา skill ที่หนึ่งอะไรอะย่ะโบ๊ะโบ๊ะ กรงเล็บฟาด ต่อไปอันนี้ย่ะ พุ่งชนแล้วก็ฟันรัวๆขวาต่อเอ้ยอันนี้พายุเอ้า พายุที่ฟันดาบเป็นรอบๆเฮ้ยเฮ้ยอันนี้มันมันเหมือนจะเป็นนี่การหมุนปะเออใช่ด้วยอี้ ถ้าพวกนี้มีการตายจะสนุกมากอะ มีตัวอะไรเจ๋งๆให้ลองเล่นอีกเลย จะลองเล่นตัวอื่นที่เราไม่มีบ้างอย่าง ตัวไหนดี ตัวนี้ไหม ผู้หญิงด้วย เฮ้ย เดี๋ยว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  จากเจ้านี่กลายเป็นไอ้นี่แทน ต่างคนละยอดเลยนะ จากผู้หญิงกลายเป็นมังกรยักษ์เฮ้ยเดี๋ยว ดูแบบนี้ก็ดูแปลกแปลกๆนะอันนี้แปลกกว่า มาลองเล่นร่างแรกของมันก่อนแล้วกันนะทุกคน skin แรก โบ๊ะโหลงมาสัก skin นี้พายุโบ๊ะ โอ้โหเนี่ย เหมือนหลุมดำแล้วก็ยิงเลเซอร์เข้าไปยัด นี่ปล่อยสายฟ้าที่บทตอนนี้จะเป็นตัวสายฟ้าแฮะ โจมแล้วก็จะมีเป็นอันนี้โอ้ โอ้โอ้ อันนี้ล่ะ เฮ้ยแปลงเป็นอีกร่างเหรอ เฮ้ยเราไม่ต้องเปลี่ยนออกไปจากเกมไปใช้เพื่อจะเปลี่ยน skill เลยเราเล่นใช้ในนี้ได้เลย โอ้ เกิน โหดจัด ไม่ ก็มีท่าพายุ มังกร พายุมังกรเฮ้ยเดี๋ยวเราใช้ได้เรื่อยๆเลยเหรอ ต่อ เป็นอันนี้ โอ้ โห อลังการเกินท่านี้ทุกคนดูดิแล้วก็มีเป็นอันนี้ กลับร่าง ผมชอบตอนแปลงร่างกับกลับร่างอะ โบ โอเค ตัวนี้ก็ถือว่าเจ๋ง ช็อกอันนี้ก็ช็อก ร่างปีศาจสูงสุด เทวทูตถอนเราถอนโคน เอ่อทำไมชื่อแปลกๆโอเคไม่ตัวอะไรน่าเจ๋งเดี๋ยวอันนี้เอ้ย มีร่างไฟกับร่างธรรมดา ดูร่างดูเหมือนร่างไฟจะใหญ่กว่าร่างธรรมดา อ่าลองเล่นร่างธรรมดาก่อน เฮ้ยหรือว่าจะมีแปลงร่างร่างไฟจริง โอเคมี skill ที่หนึ่งเป็น skill โบะมัน ก็ดูเหมือนตอนนี้จะเป็นตัวไฟแต่ร่างไฟจะน่าจะโหดกว่า โอเคทุบแล้วก็ทีนี้ โอ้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  โอ้ เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอชนะได้เลยเหรอแล้วถ้าเราใช้ตายเลย โอ้โหโอ้โหเทพเทพเทพ นี่เทพทูชัดๆเดี๋ยวเฮ้ย เฮ้ยโอเคเราไปเล่นอีกร่างหนึ่งของมันกันเลยทุกคน เหมือนเรามาเล่นตัวตอนนี้เรามา เล่นทุกตัวกันก่อนไปเรื่อยๆเออ ว่าเฮ้ยทำไมตัวดูมันเหมือนเดิมเลย เนี่ย skill เหมือนเดิมแต่แค่ skill มันเปลี่ยน แต่แค่ skill เปลี่ยน โอ้ จ้าจ้าจ้าโอเคจริงด้วย แต่ผู้ชาย skin สุดท้ายอ่ะโคตรเทพ โอเค เฮ้ยเดี๋ยว ไอ้นี่ก็มีสองร่างเฮ้ย ร่างสองเชียว อันนี้ตอนนี้เราเคยสู้กับมันไปแล้ว ลงมาเล่นไอ้นี่ดูสิ ก็ซิลล่ามันเหมือนก็ซิลล่าโกมูลา ไม่ skill ทุบตัวนี้เป็น skill เออเอาหางฟาดแล้วก็ จับไม่ อะไร ก็มีเป็น skill เอานึกว่าจะเป็นยิงลำแสงแล้วนี้อ๋อเรา ทุบตัวของมันเองใช้ตัวมันทุบ มา สองร่างอ๋อพลังเหมือนกันเลยนี่ แต่ร่างนี้โคตรเท่ ก็เหมือนกันสองร่างแต่ผมจะใช้ร่างนี้กันนะ ที่เดี๋ยวลองอันนี้ก่อน เนี่ยโคตรเท่อะ skin มันอะแต่แค่ skin แต่ skill มันยังเหมือนเดิม แต่แค่ร่างเท่ โบ๊ะนี่ โอเคออกไปเล่นอีกตัวหนึ่ง ตัวดำมืดปึดปึดปิ้ว ตัวหนึ่งนะครับ โอเคทุกคนเรามาเล่นกันต่อเลย มาลองเล่นฟรี อ่ามี skill อะไรมั่งเออมียาดับเลเซอร์ จากเครื่องแล้วก็มีเป็นอันนี้ นี้บาเรีย โอ้แล้วก็มีเป็นมิสซาแล้วก็มีเป็นอันซ้าย ก็ไล่อ๋อ เลเซอร์เหมือนเดิม โอเค ดูนะ ร่างนี้เท่ดูเหมือนกันไหมเหมือน จะใช้ร่างเท่แล้วกัน ปีกผีเสื้อเฮ้ย มันไม่ได้เดินแต่มันบินเลย เฮ้ยโจมตี มันโจมตีนี่ด้วย บินแต่โจมตีได้โคตรเสียว เฮ้ยอันนี้มี skill อะไร ฮึบปึ๊บปึ๊บต่อยต่อย แล้วก็มีเป็น ยาแสงตาแล้วก็มีเป็น ทำไมตอนนี้มันเหมือนจะเป็น skill ที่เราจะวับวับนะ มีไหมโม่ โอเคมีอะไรอีก โอ้โห ฮะ จากนี่กลายเป็นไอ้นี่ที่ดูเท่สุดแล้วกลายเป็นไอ้นี่แทน มา เราจะลองใช้ร่างนี้แล้วกันนะเพราะไอ้ร่างนี้ skill เหมือนไอ้ร่างนี้ โอเคลองเล่นดู นี่ มี skill ที่หนึ่งคือคำรามสองคือ นี่ นี่ โอ้โหอย่างนี้เลยเหรอ อันนี้คืออะไร ประเด็นนะครับ โอเคเรามาเล่นกันต่อกันเลย มา ลองไปเล่นร่างสีม่วงกันเถอะ มา ร่างม่วงร่างม่วงโบ๊ะ มาเป็นไงเอ่ย มีเป็นกระบอกความมืด อะไรเป็นการหวดโบ๊ะแล้วก็พลังแสง อันนี้คือโบ๊ะความมืด ส่วนอันนี้เป็นการฆ่าความมืด อันนี้โบ๊ะ โอ้อันนี้แข็งแกร่ง โอเค ฮะคือการปล่อยพลังออกไปข้างนอก ขอบขอบเหรอ งงไหมทุกคน โอเค ไปตัวอื่นมั่งอ่าตัวหลักของเรา เราเคย นี่ นี่นี่ เอิ่มทำไมดู โอเคเอ๊ะอันนี้เจ๋งอยู่ แต่ขอหาตัวหนุก ดูท่าหนุกๆอ่ะ นะ จะหาตัวที่ดูหนุกๆสักหน่อยด้วยกันเนาะ ไม่มีหรอ โอเค คลิปนี้ไม่ใช่คลิปต่อสู้แล้วล่ะ มาเป็นคลิปลองตัว โอเค มีลองอะไรอีก หาตัวที่น่าสนุกสนุกนะโอ้อย่างตัวเนี้ย ตัวยักษ์ใหญ่ใช้มงคล มา มาโปรโมทโรงเรียนได้ไงเนี่ย เฮ้ยอย่าขึ้นมาก่อน โอเค โอ้โห เกิน นี่เป็นอะไรมั่ง ขอดูแป๊บนึงนะ โอเค มาต่อกันเลย อายุ โบ โอเค เรามาปิดฉากด้วยตัว skill สุดท้ายกันเถอะ เฮ้ยโบ โบ